เพราะนะครับแล้วก็ติดปีกได้เลยทีเดียวนะครับในการที่จะเติบโตทางด้านธุรกิจในการส่งออกสินค้าในการนำเข้า เราจะใช้สิทธิประโยชน์อย่างไรกันบ้างในตลาดสากลนะครับว่าเป็นณปัจจุบันเป็นอย่างไร เราต้องวางตัวนะครับเป็นเที่ยวแรกนะครับ แล้วก็ยังมีที่ภูเก็ตที่เราไปทางใต้แล้วก็มาที่เชียงใหม่จากภูริทัศน์พร้อมกันขอเชิญรับชมเลยครับ
SME ผู้ประกอบการค้าชายแดนเป็นต้น ซึ่งพบว่ายังไม่ครอบคลุมกลุ่มนักธุรกิจเริ่มตั้งแต่ความรู้เกี่ยวกับกฎระเบียบและมาตรการในการนำเข้าและส่งออกสินค้าการรับรองถิ่นกำเนิดสินค้าด้วยตนเอง การขอหนังสือรับการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์จึงจัดกิจกรรมอบรมสัมมนาหัวข้อ Expert Export ชี้ทางรอดทุกโอกาสการค้าในตลาดโลก รอดทุก SME สู่ผู้ประกอบการ 165 ท่านภูเก็ตป่าตองบีชรีสอร์ทในวันที่ 30 สิงหาคม 2565 ครั้ง
เรียกว่าทางที่เราจะรุ่งเรืองต่อไปอย่างมากๆเลย
จับแต่งงานกับอีก5ประเทศ รวมมาเป็นหนึ่งความตกลงก็คือให้มีกฎ เดียวกัน คือทำผลิตผู้ส่งออกนั้นมีความยากลำบากในการที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์สินค้าส่งออกนั้น ให้ได้เงื่อนไขว่าเป็นสัญชาติของประเทศไทย แต่ชาตินี้คือเขาแต่ละความตกลงเขาจะกำหนดไม่เหมือนกัน อาเซียนไปจับแต่งงานหมู่ไปเลยกับอีก5ประเทศ คือจีนเกาหลีญี่ปุ่น
4 3 2 1เปิดการเริ่มต้นโครงการอย่างเป็นทางการที่ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ
แขกรับวัฒนะนะคะท่านหัวหน้าส่วนราชการนะคะ ท่านแขกผู้ต่างประเทศจึงได้มากล่าวต้อนรับทุกท่านในที่นี้นะคะ ก็ วันนี้จังหวัดเชียงใหม่เป็นหนึ่งในสามของจังหวัดที่จะนำความรู้ในเรื่องของสิทธิประโยชน์ทางต้อนรับทุกท่านนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการสัมมนาในวันนี้นะคะนำมาต่อยอดธุรกิจของตัวเองนะคะ จังหวัดเชียงใหม่ของเรานะคะ ก็เป็นจังหวัดที่มีความสำคัญนะคะเรื่อยๆนะคะโดยเฉพาะในสถานการณ์หลังโควิดนี้นะคะ ความของเราที่เราจะ